สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ออกไฮ่ออกนาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ให้บ่าวเกาหลีพาไปแก่เอาฟืน มื้อวานก็แก่อยู่หมดมื้อ ได้สี่เที่ยววานนี่ แต่ว่ายังบ่เบิด บ่าวเกาหลีไปแก่ซอย แก่ฟืนบ่อนนั้น เพิ่นตัดไปให้วานนี่แหละ บ่อนปลายไม้เฮาอันเลื่อยมาเฮ็ดหลักฮั้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาไว้เฮ็ดฟืนลงเตา ไว้ถ่านไว้ดัง คันสิถิ่มก็พอดีเสียดาย คันสิขายก็บ่มีผู้ซื้อ <laughs> บ่มีผู้ซื้อเด้ฟืนนี่
เนาะ
เออ มันบ่หลายเด้
คันเป็นถ่านนะเขาซื้อ
คันเป็นถ่านนะมีคนซื้อ แต่ว่าคันเป็นฟืนนี่ไผก็ขี้ง้อไปแก่นะ คันเป็นถ่านสำเร็จมาแล้ว โอ้ย สอบละ 100 ละ 100 เรียกว่าป้านุ่ยเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายก็ได้ขายหลาย มีหลายก็ได้ขายหลาย บ่อึดผู้ซื้อ แต่ว่าคันเป็นหยังเป็นฟืนนี่ บ่มีผู้เอา ไปพี่น้องไป ออกโคกออกป่าคือเก่ามื้อนี้ มาแต่ขนฟืนขึ้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย จนสิเต็มรถ เป็นแต่หัวขนาด มาฮอดป่าแล้ว มาแล้วก็เหมาใส่ เหมาใส่ เหมาใส่ ลืมหมดถ่ายคลิป จนสิเต็มรถแล้วเนี่ย ยังได้อีกอยู่ประมาณ อีกสองรถเนาะ เฮ้ยเกาหลีเนาะ สามทั้งรถนี่ สามรถนี่คือสิหมด
ยังบ่เห็นฟืนเด้เขา
เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย มัวแต่ขนขึ้นกับบ่าวเกาหลีเพิ่น สตาร์ทเฮ้ย มาแต่ขนเพิ่นว่าเต็มรถกับบ่ฮู้เมือ ไป ถ้าท้ายรถหน้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไป เอาไปขนลงอีก วานนี่ก็ได้สี่รถ ไปไว้ลงเตาเฮ็ดถ่าน ไปพี่น้องไป เมือบัดนี้ ตัดภาพมาอีกที ฮอดบ่อนลงเตาเลยพี่น้อง มาเซา มาเซาครับว่า มาขอลงเตานำเอื้อยทอง
เวลาเท่าใดเวลา
เวลานะแน่บ่ได้เบิ่งจ้ะเฮ้ย เบิ่งดู จักนาทีเผื่อมาฮอดนี่
8 ประมาณ 16 17
16 17 นาทีบ่
คันย้อนออกมาจะ
คันนั้นออกมาวิดป่าแล้วฮะเนาะ เด้ ฟืนเฮาวานนี่ขนสี่รถ เอาลงอยู่นาป้านุ้ยนำแน่ โอ้ย เปลี่ยนใจแล้วเฮ้ยเกาหลี ย่านได้เอามาลงอยู่นี่หมดอยู่ ตะกี้ว่าอยากเอาไว้อยู่นาป้านุ้ยแน่ หากเอาลงแล้วแหละรถหนึ่ง เดี๋ยว ไว้ลงเตาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดถ่าน ดังไฟ นึ่งข้าวเฮ็ดกิน คันซื้อเขาเจ้าก็แพงเด้ ส่วนหลายเฮาน่ะบ่ค่อยซื้อดอก บ่เคยซื้อ มีแต่เฮ็ดเอาเอง บางเทื่อก็ป้านุ้ยเฮ็ด แล้วก็เพิ่นเฮ็ดเผื่อ ป้านุ้ยเฮ็ด ลาวก็เฮ็ดเผื่อเด้ ฮะ เออ คันมีไม้ก็ดี คันซื้อเขาเจ้าก็ห้วย แพงได้ สอบละ 100 ดังคราวเดียวเบิด เดี๋ยวเฮา
บ่มีไม้
ซุมบ่มีไม้ ซุมเขาเจ้าบางเทื่อก็ลูกหลานไปกรุงเทพฯกรุงไทยเด้ ยังแต่ผู้เฒ่าอยู่เฮือนก็เพิ่นก็ได้ซื้อดัง
มันแปะหมดเลยเด้
แต่ช่วงเฮาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็เฒ่าแม่ก็ได้ซื้อดังคือกัน เพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ด อันนี้ลูกมาแล้วก็บ่ค่อยได้ซื้อแล้วบัดนี้ มีแต่เฮาหาเฮ็ด หาอันนี้เอา เบิ่งขนลงซอยบ่าวเกาหลีก่อนพี่น้องเอ้ย มาฮอดป่าอีกแล้วพี่น้อง เที่ยวที่สองบัดนี้ เออ เป็นหยัง เป็นค้อนบ่เคยตัวนั้นมีบ่ ลักหัวได้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก่อน เดี๋ยวเราถ่ายคลิปกันให้แป๊บ บ่าวเกาหลีใจฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใจฮ้อน ใจฮ้อน มา ไขฝาก่อนแม่ พาถ่ายก่อน หมดบ่เฮ้ย คักแน่ได นี่นะรถหนึ่งเด้นี่ เหยียดๆเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคือน้อย ตอนมันจะจ่ายกันนี่ บัดเฮามาใส่รถนะ คือว่าหลายแท้ๆ คือว่าใส่หน่อยหนึ่งก็เต็มแล้ว คันโดนใหญ่แฮงเต็ก ลักบ่ตัวนี้ เป็นลักเนาะ นั่นนี่ก็บ่หลายเนาะ เดี๋ยวขนฟืนขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยบ่าวเกาหลีก่อน เต็มรถแล้วพี่น้อง เมือแล้ว เมือแล้ว บัดนี้ฮอดทางดีแล้ว
แล้วบ่เห็นแล้ว
เต็มรถ รอบที่สอง ยังอยู่เที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่งคือสิหมดบัดนี้ ใครโทรมานะ ขนฟืนอยู่เจ้ เต็มรถอะยะพี่น้อง ระยะทางนี่ก็ประมาณ 4 กิโล 5 กิโล ผมบ่จัก ทางบ่ค่อยดีปานใด ตอนนี้ก็ออกมาฮอดทางดีแล้ว ก็เลยได้สปีดแน่ ตอนอยู่ป่าแล้ว โอ้ย ได้ค่อยไปพี่น้องเอ้ย ขี่ไวก็บ่ได้ มาฮอดอีกแล้วพี่น้อง รถที่ 2 แล้วเนาะเฮ้ย
เออ ที่ 2
รถที่ 2 แล้วบาดนี้ เดี๋ยวเฮาสิไปให้ไปเห็นอยู่นาป้านุ้ยแน่ เฮาก็เอาลงอยู่นาป้านุ้ย แล้วก็ลักฮั้วแน่อยู่นาป้านุ้ย ฟืนแน่รถหนึ่ง ซ้ำสิดังบาดนี้ ลงนี่ก็ห้วยได้อยู่ดอก รถละเตาพอดีอยู่บ่เฮ้ยเวทกาว่า รถละเตาเผลอๆ เหลือได้เฮาว่า คันฟืนใหญ่นี่เหลือ สมมุติว่าหกรถนี่ก็สิได้อยู่เจ็ดเตาจัก เตาหนึ่งนำบ่ฮอด
คือใหญ่อยู่
ใส่แน่นๆ จักว่าได้อยู่บ่จัก
ฟืนบ่ดีบ่จัก ไหม้เบิด
ใส่สิแน่นๆ แน่นี่ ไปขนฟืนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งเป็นระยะระยะ มาฮอดป่าอีกแล้วพี่น้อง ว่าสิถ่ายให้อยู่เห็นอยู่นาป้านุ้ย บ่ได้ถ่ายจ้อย กายมาเลย เดี๋ยวขาเมือจั่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มีแต่โดดใหญ่ๆ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน แมงอันนั้นคือหลายเลยเกาหลีพู้น มันหยุมผมพี่น้องเอ้ย แมงกิ้วผมนะ แมงขี้นากนะ อุ้ย อีหลีเหรอ หาก็เอาขึ้นได้สามท่อน สี่ท่อน สี่ท่อนแล้วเด้นี่ บักใหญ่พุ้น ปั๊มเหมือนกับบ่าวเกาหลี โอ้ สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้าหูข่อย ยังแต่โดนบ่ใหญ่ปานใดปานนี้ พากันเก็บขึ้นแล้วก็สิเมือ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วละ นี่ยังโดนใหญ่อยู่ สองสามโดน แล้วก็ซุ่มน้อยนี่แหละนี่ บล็อกกอกแก๊กนี่แหละ เต็มอีกนะรถนี่นะ บ่เหลือทางเต็มอีก จักจั่นก็ฮ้อง ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ แถวสุดท้าย แถวที่ 3 แล้ว พุ้น บ่าวเกาหลีหามมาแล้วพุ้น โอ้ เธอ ทึม เดี๋ยวยอไม้ขึ้นรถอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่แหละอยู่นาป้านุ้ยนี่แหละนี่
เที่ยวสุดท้ายบ่นี่
เที่ยวสุดท้ายท้ายสุด
สบายดีพี่น้อง
ให้ป้านุ้ยเป็นตากล้องให้พี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวจับทางนี้เด้อ จับทางนี้ก็ได้ เนี่ย อันเนี้ย
มันจะกินเหลื่อมอยู่นะครับเนาะ
เหลื่อมอยู่ เบิ่งพี่น้อง เฮาเอาอันนี้ลงกันเด้อ ตัวนั้นดำดำลงขางเลย ใจเย็น ใจเย็น เย็น นี่คือเป็นลง โอ้ย พี่น้อง ตัด ตัดเลยเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โพดโพหนัก
เอ๊ะ มันเอาปีกไก่มาให้
คือรวดเร็วแท้ตัว ปีกไก่มาให้บ่ น้ำไปลองเด้อค่ะ น้ำไปลองตัวบอกเราแล้ว เซ็ตไปสั่งน้ำไปลองบาทนี่เราสิบ่ให้เราบ่เด้
ครับ
เอาไปก็ให้หมอบอก
ตัวไปบอกเราเด้อ อันนี้อ่ะ ลองปิ้ง บ่หนีบกระยาว่าสิของบ่ดานะ เอาไปให้เราแล้วว่าสิ ปิ้งเท่าไหร่ล่ะ 5 บาท ตัวมีเงินทอนนะยุ เดี๋ยวมาทอนนะเด้อ เอาไปให้เอื้อยเอา ให้เอื้อยถือ ตัวไปบอก แว่บอกเราเด้อ เฮาพอสั่งให้เราปิ้งเลย อย่าเราอันนั้น บ่หนีบกระยาว่าสิแล้ว เฮาไปให้เราแล้วว่าสิเด้อ เดี๋ยวเราสิให้เฮา อุ้ย แนวกินพี่น้องเอ้ย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ พี่น้องเอ้ย ยอด
ใหญ่เนาะ
ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ ใหญ่โพดโพ โอ้ ข้าว อ่ะ ใส่ลงเลย เด้อ ตายไปเด้อ สิบ่หักบ่หัก รักนะ
รัก
รักนะ รัก เอา ห้าม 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 เดี๋ยวนี้ก็ได้ พอดีกระเทือน เอา วิ่ง ฮึบ จังไดตอนนี้ เอาบักใหญ่ออกก่อน จับมันไปเลย โอ้ หนักอีหลีพี่น้องเอ้ย หนักบ่ เอาลงใกล้ๆ หน่อยเด้อ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เอาตัวน้อย ตัวใหญ่เอาลงข้างหลังนะ บ่ได้ใช่ไหม ฮึบ พลังข้าวเหนียวก็เริ่มเบิดแล้วพี่น้อง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อวยมาใส่รถ
ลงทางใด
มาหลังเลย
ย่อขึ้นย่อลงเบิดกำลัง
โอ้โห เอาเจ้าให้พี่ไปตี ปกติก็ใช่ไหม หนักกว่าหมู่พี่น้องตัวนี้
โอ้ ได้หลาย ได้หลาย
ไป เดินมา เดินมาไปเรื่อย กดเหยื่อลงซะก่อนเนาะ ไปนู่นเป็นตากล้องให้ กดขี้เหยื่อลงซะก่อนพี่น้อง สิได้พากันเมือแล้วบัดนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี